สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูชาอีกแล้วนะคะ ยังอยู่ที่รายวิชาเดิมนะคะ วิชาการงานอาชีพง23101 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เจอกันเป็นสัปดาห์ที่ 6 แล้วนะคะ ก็ยังอยู่ที่หน่วยการเรียนรู้เดิมนะคะ คือหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 ค่ะ เรื่องการดูแลเสื้อผ้านะคะ แบบผ้าขนสัตว์นะคะ แล้วก็วิธีการในการดูแลเสื้อผ้าใยสังเคราะห์นั่นเองค่ะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ก็ครูชนิชาคนเดิมนะจ้า พร้อมแล้วไปดีกว่า เอาละค่ะ ก็ยังอยู่กับครูนะคะ ยังคงสอนอย่างต่อเนื่องนะจ๊ะ มาดูที่มาตรฐานการเรียนรู้นะคะ ก็ใช้มาตรฐานการเรียนรู้งองู 1.1 นะคะ เข้าใจการทำงาน มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ มีทักษะกระบวนการทำงาน ทักษะการจัดการ กระบวนการแก้ปัญหา การทำงานร่วมกัน แล้วก็การแสวงหาความรู้ มีคุณธรรมจริยธรรม และลักษณะนิสัยในการทำงานนะคะ มีจิตสำนึกในการใช้พลังงาน ทรัพยากรธรรมชาติ แล้วก็สิ่งแวดล้อมเพื่อการดำรงชีวิตและครอบครัวนะคะ ตามหลักสูตรแกนกลางเลย ตัวชี้วัดนะคะ ก็จะเป็นของม1 ม3 นะคะ ทับ1ถึงทับ3นะคะ แล้วก็จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะของ วันนี้นะคะ ก็คืออธิบายวิธีการดูแลเสื้อผ้าประเภทต่างๆได้นะคะ แล้วก็สามารถที่จะปฏิบัติการดูแลเสื้อผ้าด้วยตัวเองได้นะคะ อย่างที่3ก็คือเห็นประโยชน์แล้วก็ความสำคัญของการดูแลเสื้อผ้าประเภทต่างๆนะคะ ชั่วโมงนี้นะคะ ชั่วโมงแรกนะคะ ก็ยังอยู่ที่วิธีการดูแลเสื้อผ้านะคะ ถ้าใครยังจำได้สัปดาห์ก่อนนะคะครูสอนเรื่องวิธีการในการดูแลผ้าฝ้ายแล้วก็ผ้าลินินเนาะ สัปดาห์นี้นะคะ ก็จะมาถึงผ้าขนสัตว์นะคะ เราก็ยังอยู่กับเส้นใยธรรมชาติอยู่ นะคะ นักเรียนคิดว่าสัตว์อะไรบ้างที่ มนุษย์เรานำขนของมันมาผลิตเป็นเสื้อผ้า ระหว่างรอไหนใครได้คำตอบพิมพ์มาเลยนะคะ มาดูกันว่า อะไรบ้างนะคะ ที่เราเอามาทำ เสื้อผ้านะคะ มีสัตว์ตัวไหนบ้าง ใช่แล้วนะคะ ถ้าเด็กๆเห็นจากในรูปนะคะ ที่ครูนำมาให้ดูมีทั้งอัลปาก้านะคะ มีขนแกะนะคะ มีสุนัขจิ้งจอกนะคะ มีมิงค์นะคะ มีกระต่าย แล้วก็พวกตระกูลหนูตระกูลฟันแทะนะคะ เป็นสัตว์ตระกูลฟันแทะทั้งหลายนะคะ แล้วก็มีอูฐด้วยนะ ถ้าจากข้อมูลนะคะ ที่นักเรียนอาจจะเคยได้ยินมาว่า เฮ้ย การใส่เสื้อผ้าที่ทำมาจากขนสัตว์เนี่ย เป็นการทรมานสัตว์นะคะ หรือว่า เขาเรียกว่าอะไร มีการแบนในหลายประเทศนะคะ ที่แบบว่า มีเหมือนแบบไม่สนับสนุนให้ใส่เสื้อผ้าที่ทำมาจากขนสัตว์นะคะ แต่ก็มีข้อมูลออกมายืนยันนะคะว่าการที่เราใส่เสื้อผ้าที่ทำมาจากขนสัตว์เนี่ยก็เรียกว่า เราไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร เหมือนกับเราอ่ะไม่ได้ตั้งใจให้เขาอ่ะ ให้เขาผลิตขนออกมาเพื่อให้มนุษย์เราเอามาใช้ประโยชน์ใช่ไหม แต่ว่าความจริงแล้วอ่ะคือสัตว์อะค่ะ เมื่อขนเขายาวขึ้นเนี่ย เราก็ต้องตัดอยู่แล้ว เราไม่ได้ตัดจนเขาแบบไม่เหลือขนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราใช้วิธีการสางขนสัตว์ออกมานะคะ ไม่ได้แบบว่า เอ้ยสางแบบ แล้วเขาแบบไม่มีขนปกคลุมตัวเองอะไรเงี้ย ไม่ใช่นะคะ มีวิธีมีกระบวนการในการทำเชิงพาณิชย์อยู่นะคะ แล้วก็ แล้วแต่มุมมองของคนดีกว่าว่าเรียกว่าเป็นการทรมานสัตว์ไหมนะคะ โอเค ทีนี้นะคะ อย่างที่จะชี้แจงให้นักเรียนฟังก่อนนะคะ ว่าการดูแลเสื้อผ้าขนสัตว์เนี่ย เนื่องจากว่าในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้รับความนิยมในการใส่เสื้อผ้าขนสัตว์มากนักนะคะ เราก็จะ วิธีการในการดูแลจริงๆแล้วเนี่ยง่ายที่สุดเลยนะคะ ก็คือ เราควรจะใช้บริการร้านซักรีดนะคะ เพื่อที่ว่า1คือคนที่เขาทำงานร้านซักรีดเนี่ยเขามีความชำนาญในการดูแลรักษาเสื้อผ้าพวกนี้มากกว่าเรานะคะ วิธีการในการดูแลผ้าขนสัตว์เนี่ยค่อนข้างที่จะยุ่งยากนะคะ แล้วก็เมื่อเกิดความชื้นนะคะ หรือว่าความร้อนเนี่ยเสื้อขนสัตว์มักจะติดกันได้ง่ายนะคะ แล้วก็หดตัวทุกครั้งเมื่อเปียกนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่ครูบอกเนาะว่าถ้าเป็นไปได้นะคะ ก็คือง่ายที่สุดเลยก็คือส่งใช้บริการซักรีดนะคะ แต่ไม่ได้แปลว่ามันไม่มีขั้นตอนนะคะ มันไม่ได้มีแบบเอ้ย ไม่ได้ยุ่งยากขนาดนั้นดีกว่าอะถ้าเรามีเวลาที่จะทำเองได้นะคะ ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ ทีนี้เราจะมาลองดูนะคะ วิธีการในการดูแลเสื้อผ้าขนสัตว์นะคะ อย่างที่เคยบอกนะคะว่าวิธีการในการดูแลเสื้อผ้านะคะ ประกอบไปด้วย 4 ขั้นตอนหลักๆนะคะ คือการซัก การตาก การรีด แล้วก็ การเก็บใช่ค่ะ ถูกต้องนะคะ ทีนี้ค่ะ วิธีการในการดูแลผ้าขนสัตว์นะคะ ก็มีแค่ 4 ขั้นตอนนะคะ ง่ายมากนะคะ ขั้นแรกนะคะ คือทุกครั้งหลังจากที่เราใช้งานนะคะ เราจะใช้แปรงที่ขนนุ่มนะคะ แปรงฝุ่นออกจากเสื้อขนสัตว์ของเรานะคะ ถ้าเกิดถูกน้ำเราก็จะใช้วิธีการสะบัดนะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นนะคะ เราจะแขวนเสื้อผ้าที่เป็นผ้าขนสัตว์เนี่ยค่ะ ด้วยไม้แขวนเสื้อนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ในที่ที่อากาศถ่ายเทได้ดีนะคะ ใส่ในถุงพลาสติก แล้วก็เก็บในตู้เสื้อผ้านะคะ ก็ได้เหมือนกัน แล้วก็ห้ามใช้เสื้อผ้าขนสัตว์ชุดเดียวกันติดต่อกันเป็นเวลานานนะคะ เพราะว่ามีเหตุผลนะ ถ้าเราใส่เสื้อขนสัตว์ที่เป็นตัวเดิมๆซ้ำๆกันหลายวันนะคะ จะทำให้เกิดการเสียดสีของขนสัตว์ได้นะคะ แล้วมันก็จะเป็นลักษณะคือขนมันจะไปกลายเป็นแข็งไปกลายเป็นแข็งนะคะ แล้วก็มันเนาะ ส่วน การซักนะคะ เราก็จะซักด้วยการนวดนะคะ ในน้ำเปล่าเนี่ยค่ะ ไม่ได้ใช้วิธีการอะไรเลยนะคะ แค่นี้เอง ขั้นตอนในการดูแลเสื้อขนสัตว์มีแค่นี้ มีแค่4ขั้นง่ายๆนะคะ โอเค อ่ะ เขาบอกว่า เสื้อขนสัตว์เนี่ย เนื่องจากว่าอย่างที่ครูบอกไว้เนาะว่าในต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างได้รับความนิยมนะคะ เนื่องจากว่าเสื้อขนสัตว์เนี่ยให้ความอบอุ่นร่างกายได้ดีมากนะคะ แล้วก็สามารถที่จะป้องกันอากาศหนาวด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ ก็มาทำเป็นหลายแบบนะ บางที่เขาก็เอามาตัดเป็นแค่เป็นเสื้อโค้ทนะคะ เป็นกางเกงเลกกิ้งแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแบบที่เป็นผ้าพันคอด้วยนะคะ แล้วก็ เนื่องจากว่าภูมิอากาศของต่างประเทศเนาะมีอุณหภูมิค่อนข้างต่ำกว่าประเทศไทยนะคะ เราก็เลยเหมือนกับว่าในเมืองไทยก็ไม่ได้รับความนิยมมากนักนะคะ แล้วก็หน้าหนาวในเมืองไทยก็ไม่ได้หนาวจนถึงขั้นที่แบบว่าต้องใส่เสื้อขนสัตว์นะคะ อ่ะ มา เป็นไง จากที่เรียนไปเมื่อกี้ นะคะ ได้ไหม ได้ พอจะ ได้ใช่ไหมคะ ว่าวิธีการในการดูแลผ้าขนสัตว์มีอะไรบ้างนะคะ 4 ขั้นตอนที่ครูบอกไปเมื่อกี้เนาะ มาเริ่มจากข้อที่1นะจ๊ะ ลองมาทำควิซเล็กๆนะคะ ทบทวนความรู้ เสื้อผ้าขนสัตว์ทำมาจากขนสัตว์ทั้งหมด จริงหรือไม่ อ่ะ จริงหรือไม่ จริงหรือไม่ จริงหรือไม่ว่าผ้าขนสัตว์ ต้องทำมาจาก ขนสัตว์ทั้งหมดนะคะ รอดูเด็กๆคอมเมนต์มาก่อนดีกว่า โอเค คำตอบข้อนี้ก็คือ จริงนะคะ ถูกต้อง มา เสื้อขนสัตว์เหมาะสำหรับสวมใส่ในฤดูไหน ฤดูไหนคะ ฤดูไหน ฤดูไหน ใช่แล้ว คำตอบก็คือ ฤดูหนาวนั่นเองค่ะ และข้อสุดท้าย เพราะอะไรเราถึงห้ามแปรงเสื้อผ้าขนสัตว์ขณะที่มันเปียก ระหว่างข้อที่1 ขนสัตว์จะหลุดร่วงได้ง่าย หรือข้อ2 เส้นใยจะเสียดสีกันเป็นเวลานาน คำตอบข้อนี้ก็คือ ใช่แล้วค่ะ ขนสัตว์จะหลุดร่วงได้ง่ายนะคะ ถ้าเราแปรงขนสัตว์ขณะที่เสื้อเปียกนะคะ อ่ะ ทีนี้เด็กๆลองช่วยกันสรุป การดูแลรักษาเสื้อผ้าขนสัตว์ด้วยตัวเอง ทำอะไรได้บ้าง ทำวิธีไหนได้บ้าง อ่ะ คอมเมนต์เข้ามานะคะ ลองคอมเมนต์เข้ามาเดี๋ยวครูรออ่านนะคะ โอเค เสร็จแล้วเราจะเบรกกัน 15 นาทีนะคะ เดี๋ยวกลับมา เจอกันนะคะ เอาละค่ะ ทุกคนกลับมาเจอกันในชั่วโมงที่2แล้วใช่ไหมจ๊ะ เมื่อกี้เบรกกันมาแล้วเนาะ น่าจะกระปี้กระเป๋ามากยิ่งขึ้นนะคะ ยังอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้เดิมนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่1 เรื่องการดูแลเสื้อผ้านั่นเองนะคะ ชั่วโมงที่2ของวันนี้เราจะเรียนเรื่องวิธีการในการดูแลใยสังเคราะห์นั่นเองค่ะ มา ไหนมาลองดูซิว่าเฮ้ยจำได้อยู่ไหมว่าใยสังเคราะห์เป็นเส้นใยแบบไหน ใยสังเคราะห์ก็คือใยสังเคราะห์ไงครู แปว อ้าวเสียงหาย ไม่ใช่นะคะ ใยสังเคราะห์เนาะก็คือเส้นใยที่ผ่านกระบวนการทางเคมีนะคะ ที่เราผลิตขึ้นมาใช่ไหม ยกตัวอย่างมาแล้วน่าจะคุ้นเคยนะคะ ดูจากรูปเนาะ เนี่ยเสื้อยืดที่เราใส่กันอยู่นะคะ ผ้าชีฟองทั้งหลายนะคะ เสื้อกีฬานะคะ ชุดเดรสแฟชั่นทั้งหลาย พวกนี้นะคะล้วนเป็นผ้าใยสังเคราะห์หมดนะคะ ใยสังเคราะห์ประกอบด้วยผ้า 4แบบใช่ไหม มีไนลอน มีโพลีเอสเตอร์ มีสแปนเด็กนะคะ แล้วก็มี อะคริลิกเนาะ 4แบบนะคะ ที่ถูกเอามาใช้ประโยชน์ เราก็ไปใช้ผสมกับผ้าชนิดอื่นนะคะ แล้วก็ใยสังเคราะห์เนี่ยเป็นที่นิยมในอุตสาหกรรมเสื้อผ้านะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการในการดูแลนะคะ การซักการตากการรีด แล้วก็การเก็บเสื้อผ้าใยสังเคราะห์นะคะ ที่เราใส่กันอยู่ในชีวิตประจำวันนี่แหละ มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มต้นที่การซักนะคะ การซักจะมีแค่3ขั้นตอนนะคะ 3ขั้นตอนง่ายๆ ที่ เด็กๆนะคะทำอยู่แล้วเนาะ นั่นก็คือการแยกผ้านะคะ เราจะแยกผ้าสีกับผ้าขาวนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะซักในน้ำธรรมดานะคะ อุณหภูมิปกตินะคะ ก็ผสมกับผงซักฟอกเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ใช้วิธีการซักมือนะคะ หรือว่าจะซักเครื่องก็ได้นะคะ ถ้าซักมือก็ใช้ผงซักฟอกชนิดอ่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ล้างด้วยน้ำสะอาด 2-3 รอบนะคะ ที่สำคัญก็คือผ้าใยสังเคราะห์ไม่จำเป็นต้อง ใช้สารฟอกขาวนะคะ แต่กรณีที่ถ้าเราจะใช้ได้ไหมได้นะคะ แต่ว่าให้ใช้แบบอ่อนเนาะ พอซักเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาไปตากในที่ที่มีแดดนะคะ ไฮไลท์สำคัญก็คือการตากนะคะ จะต้องกลับด้านเสื้อนะคะ เอาด้านในออก เนื่องจากว่ามันจะซีดได้ง่ายนั่นเองนะคะ ส่วนวิธีการในการรีดนะคะเนื่องจากว่าใยสังเคราะห์นะคะ เนื้อผ้าเขาเนี่ยจะไม่ค่อยยับ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ค่อยรีดนะคะ ถ้าเราจะรีดจริงๆก็รีดได้นะคะ แต่อุณหภูมิต่ำก็แขวนนะคะ หรือจะพับก็ได้นะคะ เก็บไว้ในตู้เสื้อผ้า อ่ะ มา ไหนลองสรุปซิว่าขั้นตอนในการดูแลเสื้อผ้าใยสังเคราะห์มีอะไรบ้าง ขอคนละ1ประโยคค่ะ1ประโยคเท่านั้น เด็กๆพิมพ์เข้ามา ให้ครู1ประโยคนะคะ เร็วไปไหม จากสไลด์เมื่อกี้ใช่ไหม ขั้นตอนในการดูแลเสื้อผ้ามีแค่2ขั้นตอนนะคะ หวังว่าเด็กๆจะ ได้คำตอบนะคะ อย่างน้อยคนละ1ประโยคก็ยังดีนะคะ หลายๆคนในห้องช่วยกันเนาะ ใครได้คำตอบก็คอมเมนต์เข้ามานะคะ ครูจะรออ่าน สำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของครูแล้วนะคะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะทุกคน วันนี้หมดเวลาแล้ว ไปก่อนนะจ้า บายจ้า